สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ ตอนนี้เวลาจะสองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ คุณแม่จะกลับไปไลฟ์สดผ้าเม็ดอยู่นะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ยังไงรอคุณแม่ด้วยนะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ในงานเตรียมงานคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้าของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ แล้วงานอลังการมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กลับไปนะคะ คุณแม่จะไลฟ์สดผ้าเม็ดนะคะ ราคาถูกถูกๆนะ เดี๋ยวยังไงรอคุณแม่ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งนอนนะคะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้คุณแม่พาชมงานคริสต์มาสนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นงานที่สวยงามมากนะคะ เป็นงานที่สวยงามมากนี่เป็นดาวนะคะ เป็นดาวแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นอุโมงค์นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นอุโมงค์ค่ะ เป็นอุโมงค์นะคะ สวยงามนะคะ เป็นอุโมงค์สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะสวยงามมากนะคะ จัดเวทีสวยงามมาก ให้เราชาวสกลนครนะคะ ได้ชมได้ช็อปกันนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะทำจากถุงหิ้วนะพ่อนะ
อืม ถุงหิ้วพลาสติก
ทำจากถุงหิ้วนะพ่อ
<coughs>
ถุงหิ้วนะคะเอาถุงหิ้วมาขีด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 
เออเก่ง เก่งขนาดนี้ สวย
สวยงามมากนะคะทำจากถุงหิ้วนะคะ
ออกมาสวย
สีขาวสีเขียวสีแดงสวยมากเลยนะคะคือเนี่ยทำสวยๆอันนี้ทำ นี่ทำจาก อันนี้ทำจากขวดขวดน้ำนะพ่อ
อา คือขวดน้ำติ
อันนี้ทำจากขวดขวดน้ำนะคะ
เออกรีด ๆลงมาเนาะ
เอาขวดน้ำมากรีดกรีดกรีดนะคะ
เออ สวย ออกมาสวยจริง
สวยมากเลยนะคะเอาขวดน้ำขวดน้ำ
ๆ
ขวดน้ำเรามีดมาหนีบหนีบหนีบนะคะเราเรียกว่า
<chuckles>
รีไซเคิลให้เป็นสิ่งสวยงามนะคะ ให้เราได้ชอบกันนะคะ ก็จะมีร้านอาหารฝั่งนู้นนะคะขายกันดีดีจะซื้อกินก็รอคิวกันกินนะคะ ยากมากและสำคัญที่สุดมาฝั่งนี้นะคะ เป็นอุโมงค์นะคะ เป็นอุโมงค์นะคะ เป็นอุโมงค์ที่สวยงามมากนะคะ
ของขวัญ อุโมงค์ของขวัญ
เป็นอุโมงค์บ้านที่สวยงามมาก แล้วก็มีไฟนะคะเป็นมีไฟให้เราได้ได้ไปชมบรรยากาศกันนะคะและสำคัญที่สุดนะคะ ก็เสด็จพ่อรอห้านะคะอันนี้ก็เรียกว่าลานพระรูปรอห้านะคะตรงนี้
ครับ <coughs>
ลานพระรูปรอห้านะคะ ที่เราเคารพศรัทธาแล้วก็ เคารพกันนะคะ ท่านก็จะยืนโดดเด่นให้เรามากราบไหว้คารวะขอพรจากท่านนะคะรอห้าของเราชาวจังหวัดสกลนครนะดูดาวสวยงามมากเลยสวยงามมาก เดี๋ยวคุณแม่จะเข้าไปถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พามาดูใกล้ๆเนาะ คุณแม่พามาดูใกล้
อืม
ๆคุณแม่พามาดูใกล้ๆค่ะสวยงามนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะรีบกลับไปนะคะรีบกลับไป ที่จะ ไลฟ์สดผ้าเม็ดให้ท่านได้ช็อปกันนะคะ อย่าเพิ่งนอนจากกันนะคะ อย่าเพิ่งนอนจากกันนะคะ อย่าเพิ่งนอนจากกัน อย่าเพิ่งนอนจากกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศสวยสวยนะคะลานพระรูปรอห้าเห็นไหมคะท่านยืนเด่นอยู่ตรงนั้นนะคะ ยืนเด่นเป็นต่างงานอยู่ตรงนั้นเอง มากับคุณพ่อค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อหนุ่มคะ คุณพ่อหนุ่มหน้าตาสดใสนะคะ เป็นผู้ดูแลภรรยานะคะ ภรรยาพาไปไหนไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเป็นแอดมินคุณแม่นะคะ จดรหัสจดเบอร์ท่าน ที เอฟ มานะคะ แต่คุณแม่จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ คืนนี้ขายผ้าเม็ดล้วนๆอย่างเดียวนะคะ นะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจกับคุณแม่นะคะเนาะพ่อเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจกับคุณแม่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่กลับไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้คุณแม่ยังอยู่ในงานคริสต์มาสอยู่นะคะ สวยๆดูบรรยากาศนะคะ แต่อยู่ทะเลเนาะพ่อเนาะ อยู่ทะเลเมืองใหญ่จะใหญ่มากนะ
จ้า
งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเนาะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง แล้วก็จะ
สองยี่สิบสาม
แห่ดาวใหญ่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามแห่ดาวเล็ก ดาวใหญ่ก็เหมือนดาวใหญ่ๆใหญ่มาก
ยี่สิบห้าในสกล เป็นสามร้อยดวง
ค่ะ ยี่สิบสามแห่ดาวใหญ่ ยี่สิบสี่แห่ดาวเล็ก ยี่สิบห้าสกลก็ใหญ่ๆเดี๋ยวคุณแม่ลงคลิปให้ดูนะคะ ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้านะคะ ก็จะเป็น ดาวที่ใหญ่มากนะคะ
เป็นเป็น
ดาวที่ใหญ่มากนะคุณแม่ลงคลิปให้ดู
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมา
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมานะคะ ใหญ่มากนะคะ สวยมากนะคะ สกลนคร คุณแม่ก็ อ่า ทุกศาสนาเลย ไม่ว่าจะเป็นคริสต์นะคะ เป็นคริสต์เป็นพุทธนะคะ ให้ทำบุญทำหมดเลยนะคะ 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 สวยสวยค่ะ สวยงามมากนะคะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะสำหรับคลิปคริสต์มาสนะคะ สำหรับคริสต์มาสนี้นะคะ คุณแม่ก็ขอให้ท่านโชคดีมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ในวันคริสต์มาสนะคะ ในวันที่ยี่สิบห้าคริสต์มาสนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปชม ดาวแล้วขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี สายบุญค่ะ อย่าลืมนะคะ รอคุณแม่ด้วยนะคะ รอคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่จะรีบกลับไปนะคะ ไลฟ์สดผ้าเม็ดนะคะ วันนี้มีไลฟ์สดผ้าเม็ดเวลาประมาณ ประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ ยกคลิปสองทุ่มครึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ คุณแม่จะรีบลงไปยกคลิปนะคะ กราบสวัสดีแล้วก็กราบขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ